ครับผมก็มาต่อกันทางด้านนี้เลยนะผมจะไปไหว้ท่านพระครูปะกำนะครับผม พอขวัญพาผมซับวิ่งไปนู่นแล้วครับ <laughs> สับไกลเลยสับไกลเลย <laughs> อู้หูหูฝ่าวเถอะฝ่าวเถอะอู้ <laughs> จะวิ่งออกไปไหนน่ะ ไหว้พ่อปู่นะครับเดี๋ยวพ่อปู่ พระครูปะกำนะครับผม ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม นี่เป็น วงเวียนพระครูปะกำนะครับผมด้านนี้ ผมสับมาแล้ว <laughs> ยังหิวอยู่นะครับผม ยังจดจ่อกับของกินอยู่นะครับผม เราจะไปบริเวณด้านหน้านะครับผม จะไปสักการะพ่อปู่ ท่านพระครูปะกำก่อนนะครับผม แต่ละรูปปั้นนี่ก็จะมีความหมายนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าสื่อถึงการคล้องช้างนะครับผม ผมสับมาแล้วมาสักการะพ่อปู่นะครับผม ไปขึ้นไปไหว้พ่อปู่บ่ นี่ครับผม พระครูปะกำนะครับผม ขอให้พระครูปะกำคุ้มครองน้องพร้อมทรัพย์นะครับผมอยู่ดีมีสุขนะครับผม ครับ ขอให้น้องพร้อมทรัพย์อยู่เย็นเป็นสุข โตเร็วๆสอนง่ายๆว่านอนสอนง่าย
ง่ายๆนะครับผม เร็วจึ๊กจึ๊กจึ๊กเดี๋ยวให้พ่อปู่ดูนะจึ๊กนะจึ๊ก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 
โยกหัวโยกหัว
จึ๊ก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  ด้วยนะจึ๊กนะจึ๊กเอาจึ๊กเอาจึ๊กนะจึ๊กเอาจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะจึ๊กจึ๊กมา เอา จึ๊ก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  ไป
เสร็จแล้วเนาะ ขอพรพ่อปู่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไหว้เพิ่น ก็เคยมาทำคลิปแล้วนะครับผมบริเวณนี้แต่เราก็ นานๆทีได้มาเนาะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเร็ว
<laughs> พร้อมทรัพย์
จึ๊บ จึ๊บ เออนะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนกลอนนะครับผมสรรเสริญเนาะเท่าที่อ่านดูนะครับผม ก็เป็นช้างแต่ละตระกูลผมที่ ล้อมรอบอยู่บริเวณนี้นะผม เขาก็คือ จะมีคล้ายๆว่าเอกลักษณ์เนาะเป็นเอกลักษณ์ เชือกนี้ ครับผม เป็นตระกูลที่สองนะผมช้างตระกูลที่สอง อ๋อแสดงว่าเขาจะเรียกว่าเป็นตระกูลแต่ละตระกูลนะผมเนี่ยบริเวณนี้นะผม ที่เป็นรูปปั้นนะครับผม นี่ครับอย่างเชือกนี้ก็จะเป็น ช้างตระกูลที่สามนะครับผม เหมหัตถีตระกูลนะผมเหมหัตถีตระกูลเนาะถ้าอ่านไม่ผิด ครับผมหลังจากที่ไหว้ขอพรท่านพระครูปะกำเสร็จแล้วนะผมก็คงจะพาน้องกลับเนาะเดินกลับยาวๆเลยนะผม นานๆทีได้มาขอพรท่านนะครับผม สำหรับ FC ท่านไหนที่ติดตามช่องเรานะผมแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดก็ ขออำนาจบารมีท่านพระครูปะกำนะผมจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะผมมีแต่ความสุขความเจริญนะผมร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับผม ขอให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะผมร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะผมสำหรับคลิปนี้คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ